ครับกลับมาสู่ผ่าโลกปาฏิหาริย์กับอาจารย์ธาดาที่สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมแซ่บชาแนลนะครับ
Channel ค่ะ
นะในค่ำคืนนี้
ค่ะอาจารย์
นะครับเมื่อกี้ อาจารย์วิโรจน์ตั้งทัตสวัสดิ์นะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่มีไม้โทตอนหลังก็ไปเติมไม้โทให้รู้ว่าแซ่ตั้ง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แต่ ฟังเศรษฐกิจหุ้นการเมืองการเงิน
อ้อ
เศรษฐกิจปีหน้า ก็อย่างที่อาจารย์บอกต้องมีสติเพื่อจะมีสตังค์และอย่าประมาท
ค่ะ
นะครับฟังแล้วเครียดไหม
แล้วก็เดินสาย เครียดมากอาจารย์ โอเค
เครียดมากเรากลับมาสู่พระสู่เจ้าส่วนใหญ่ตอนต้นปีนี้หลายท่านก็จะไปทำบุญ9วัดนะครับอย่างผมก็จะเหมาสำล้อไปเกาะรอบเกาะรัตนโกสินทร์เลยวัดพระแก้ววัดอะไรซึ่งพวกนี้เขาจะรู้เลยว่าไปไหนไปไหนไปไหนและเขาซักแซกเก่งมากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช
นะครับ
่
ก็ องค์หนึ่งที่นะครับมักจะเป็นที่บูชากันนะครับก็คือองค์พระพิฆเนศ
ค่ะ อ๋อ ที่อยู่ในมือ พานนี่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้ว
ค่ะ
นี่องค์พระพิฆเนศนี่แต่องค์นี้นะครับทำไมใสๆล่ะ
ใสๆ
นะครับ ดูองค์พระพิฆเนศเนี่ยนะครับนี่นะครับเป็น นะครับ หินควอตซ์นะครับหินควอตซ์หรือภาษาไทยจะเรียกว่าหินเขี้ยวแก้วหนุมาน
อื้อฮือ ค่ะอาจารย์
นะครับถ้ามันมีแร่ธาตุอยู่ข้างในเช่นเป็นสีทองสีสายใยทองทองก็เรียกว่าอะไรนะ
ไหมทอง
ไหมทอง ถ้ามีสีดำๆเขาเรียกว่าอะไร แก้วขนเหล็ก
อืม ค่ะ
นะแต่ทำไมอาจารย์ถึงเอาพระพิฆเนศที่มีเป็นทำจากหินควอตซ์มาให้ท่านบูชาเนี่ยผมมาให้บูชานะซึ่งมีอยู่ประมาณ3องค์ใหญ่มีอยู่3องค์องค์เล็กมีอยู่ประมาณ10องค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผ่านพิธีทางพราหมณ์มาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามีตำนาน
อืมค่ะ
บางคนบอกว่าไปใช้โลหะเนื้อผงดีทั้งนั้นแต่ผมไปศึกษาตำนานและทางอินเดียใต้
ค่ะ
นิยมใช้หินและหินนั้นก็คือหินควอตซ์
ใช่
ตำนานว่าไงรู้ไหม
ค่ะ อาจารย์เล่ามา
กำเนิดพระขันธกุมารหรือสกัน้
โอ
ทะไง
ค่ะ
ลองไปเปิด Google ดูจะมีตอนนี้ของอินเดียก็คือว่ามีมารมาลบและทีนี้
ค่ะ
เขาจะต้องให้กำเนิด พระขันธกุมารเทพเจ้าแห่งนักรบเพื่อที่จะไปรบ
พระขันธกุมาร ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นพี่น้องของพระ
พระพิฆเนศค่ะ
พิฆเนศ นะครับและทีนี้ พระศิวะต้องบำเพ็ญก็เลย
อืม
ให้เขาเรียกว่าให้น้ำเชื้อนะครับภาษาวิชาการเรียกน้ำอสุจิ
ค่ะ ค่ะ
ในโลกนี้แต่ทางนั้นทางอินเดียก็ในตำนานก็เขียนให้น้ำเชื้อนี่ผ่านพระอัคนีมา
อืม
อัคนีแปลงร่างเป็นนกพิราบ
ค่ะ
นกพิราบก็สื่อของน้ำเชื้อจากโอ้โหร้อนมาก
ค่ะ
โอ้มันร้อนแหละก็เลยลงมาที่แม่น้ำคงคา
อืม
ลงมาน้ำคงคาแล้วก็เกิดกลายเป็นพระขันธกุมารขึ้นแล้วส่วนสะเก็ดนี่ก็เกิดกลายเป็นหินเขี้ยวแก้วหนุมานหรือหินควอตซ์คนอินเดียใต้จึง
หิน ค่ะ สักถือ
นับถือ อินเดียใต้นะต้องบอกนะครับอินเดียใต้เพราะฉะนั้นการบูชาต่างๆเขาจึงเอาหินควอตซ์หรือเขี้ยวแก้วหนุมานเนี่ยมาแกะเป็นองค์พระโดยเฉพาะพระสกันทะพระขันธกุมารหรือพระพิฆเนศเพราะถือว่าสืบเชื้อสายมาจากองค์พระศิวะ
ค่ะอินเดียใต้ เขี้ยวแก้ว อื ม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอาจารย์ธาดาก็มีให้บูชาตรงนี้เพราะว่าเห็นปีใหม่ทุกคนก็อยากจะได้อะไรใหม่ๆอยากจะประสบความสำเร็จดังนั้น เทพเจ้าแห่งความสำเร็จคือ
พระพิฆเนศค่ะ
นะครับและวิธีการบูชาแล้วเดี๋ยวผมก็จะแถมนั่นไปให้ยันหัวใจ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะไม่รู้จักยันหัวใจ
ไม่รู้จักค่ะ
โอ้ถ้าเราไปทำตามโบสถ์พราหมณ์มาหัวใจที่มันกลมๆเหมือนกลีบดอกบัวนั่นแหละจริงๆเขาบอกว่ามีเทวรูปก็ต้องมียันหัวใจ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาถ้าวัดแขกก็อาจจะวางอยู่ข้างหลังพระพุทธรูปหรือเราจะมาวางข้างล่างก็ได้ นะครับบางตำราเขาก็เรียกว่าเป็นที่อยู่ของเทวดา
ค่ะ
นะครับมีเทวรูปแล้วก็ต้องมียันหัวใจเดี๋ยวเอาองค์เล็กขึ้นมาให้ดู
อ่าองค์เล็ก
องค์เล็กประมาณเขาเรียกอะไร1 เซนกว่าๆเนาะ
ค่ะ
นะครับ ให้บูชาเท่าไหร่ดีคุณโอปอ
499 บาทค่ะ
499นะครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์มีกี่องค์นะคะ
10 องค์
ค่ะ
นะครับนี่ใส่
อย่างนี้ใส่ห้อยได้เลยนะคะเนี่ยอาจารย์
นะครับแล้วดูมีค่าด้วยนะครับเพราะเป็นหินควอตซ์
ค่ะเป็นหินคอส ค่ะ
นะครับเป็นเขาเรียกเป็นหินที่เกิดจากธรรมชาติอายุหลายพันปีหลายพันล้านปี
ค่ะ อืม พันล้านล้านปีค่ะอาจารย์
เป็นล้านใช่ไหมหลายพันปีนะหินอันนี้ก็ประมาณเซนกว่าๆนะครับสวยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกองค์นะคะอีกขนาดอะค่ะ
อีกขนาดหนึ่งก็ขนาดนี้นะครับประมาณ
ค่ะ
2 นิ้วครึ่งนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
4-5 องค์เองนะครับ
อืม
เพราะอันนี้นะครับก็จะมีการปลูกเสกตามพิธีพราหมณ์นะครับดูไหมใส
ค่ะ
นะครับส่วนข้างล่างก็เป็นเนี่ยธรรมชาติเลยแท้ๆ
อุ๊ยอยากให้ท่านผู้ชมจับจังเลยอะค่ะ
เย็น
เย็นค่ะ
ครับผมอันนี้ให้บูชาเท่าไหร่ดีคุณโอปอ
999 บาทค่ะอาจารย์
ครับผมนะครับก็999 บาทเป็นองค์ใหญ่นะครับองค์เล็กก็499 นะครับสนใจโทรมาที่เบอร์อาจารย์ธาดา
ค่ะ
0875917888 ถ้าไม่รับสายโทรหาคุณโอปอด้วยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เบอร์อะไรนะ
085ค่ะ
ครับ
อ่า618ค่ะ1899ค่ะ
เบอร์ใหม่นะครับเบอร์ใหม่เขาเลยยังจำไม่ได้085
เบอร์ใหม่ค่ะ 618ค่ะ
618
1899ค่ะ
นะฮะ 0856181899
ค่ะ
นะครับคุณโอปอส่วนเบอร์อาจารย์ธาดาก็ 0875917888 ก็ขึ้นอยู่ข้างล่างแล้ว
อ่า ตอนนี้อาจารย์บอกว่ามี5องค์ใช่ไหมคะโอปอ1องค์โอเคเหลือ4องค์ค่ะ
จ้า จ้าโอเคจ้า ทีนี้
ค่ะ
เรากลับมานี้นะครับ สำหรับเดือนมกราคมนี้นะครับหนังสือใครอยากรู้จักว่าอาจารย์ธาดาเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ
หนังสืออิทธิฤทธิพระเกจิลงละเอียดยิบเลย
ค่ะโอ้โฮ
อิทธิฤทธิพระเกจินะครับวางแผงเล่มนี้รู้สึกจะแถมพระเครื่องด้วย
อ๋อ
นะครับแถมพระเครื่องพิมพ์แค่10,000 เล่มเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับตามแผงหนังสือทั่วไปนะครับตรงผมไม่มีนะครับก็จะมีประวัติของผมมีเรื่องราวต่างๆและนะครับอันนี้นะฮะก็จะหมดแล้วเพราะต่างประเทศเหมาไป
ค่ะ อ
น้ำมันืว่านมหาเสน่ห์นะครับก็ในมีว่านกี่ชนิดจำได้ไหม
ม ค่ะ
ผมบอกว่าน้ำมันว่านเมตตา108จริงๆมีว่านถึง
ค่ะ 200
122ชนิด นะครับ
200 กว่าไหมอาจารย์
122 นะครับแล้วก็มีรายชื่อทั้งหมดแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นว่านนะครับเรียกว่านดอกทอง
122ค่ะ ค่ะ
แต่ภาษาสุภาพเห็นเขาบอกเรียกว่าว่านลากราคะ
อืมค่ะ
นะครับเป็นองค์ประกอบหลักนะน้ำมันของอาจารย์ชุมชัยคีรี
ค่ะ
หนูกับแมวแล้วก็น้ำมันว่านไก่แดงซึ่งทางเหนือเขาว่า
อืม
ทาลูกไก่แล้วจะเดินตามแล้วก็น้ำมัน
ค่ะ มา
ว่าน น้ำมันช้างผสมโขงก็คือฟีโรโมนหรือว่าเวลาช้างตกมันจะออกมา
ค่ะ
ทาง
ทางหลังหูค่ะ
ใบหู นะครับก็จะส่วนผสมอยู่ในนี้มีบูชาให้ที่ศูนย์พระเครื่องพรปู่เจ้า
ค่ะ
ยูเนียนมอลล์ นะครับหรือเปิดเว็บไซต์
อืม
Google นะพิมพ์ว่าพรปู่เจ้า
ค่ะอาจารย์
ซึ่งเป็นศูนย์พระเครื่องส่งตรงไปจีนไปสิงคโปร์เยอะ
อืมค่ะอาจารย์
นั้นอาจารย์หนึ่งเลือกให้คุณนบนะครับ
ค่ะ
เจ้าของพรปู่เจ้าเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายอาจารย์เพราะว่าจะได้กระจายไปนะครับคือเมื่อก่อนรายการอาจารย์โอปอก็เห็นว่า
ค่ะ
ไม่เคยขายอะไรเลย
ไม่เคยขายอะไรเลย
แต่เรายังมีสังขารอยู่มีเราละความจริงไม่ได้ต้องกินอยู่ต้องเดินทาง
<chuckles> ค่ะอาจารย์
นะตอนนี้ก็ต้องหาทางสนับสนุนเพื่อที่ผมจะไปทำหนังสือธรรมะทำอะไรอะไรอีกต่างๆมากมาย
ค่ะ
แต่มีสิ่งหนึ่งคุณโอปอทวง
อะไรอ๋อ
สีบึ้งแม่นางกวักวันนี้ยังไม่ได้เอามา
สีผึ้งแม่นางกวักค่ะ
นะครับแต่ว่าผมจะมีนางกวักเล็กๆองค์หนึ่งใส่ลงไป
ค่ะ
นะครับ นางกวักเนี่ยตามตำนานโบราณเขาเรียกว่าเป็นลูกสาวของปู่เจ้าเขาเขียวนะเพลงสายันสัญญาก็มีลูกคนเดียวชื่อนางกวักนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นั้นจะเป็นมหานิยมอย่างมากและตำราเดิมของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเขาก็จะให้ใส่ในตลับนะครับ
ค่ะ
ตลับนี้ก็คือเหมือนบ้านของท่าน
ค่ะ
เวลาไปขายของก็เปิดตลับออกเวลาจะ หมดนะปิดร้านก็ปิดตลับคือให้ท่านกลับบ้าน
อืมค่ะ
ปู่เจ้าเขาเขียวอยู่ในถ้ำถูกไหม
ค่ะ
นะครับแม่นางกวักก็ต้องมีถ้ำมีที่อยู่
อื
นะครับนั้นเราก็จะเอาแม่นางกวักเนี่ยไปใส่ในสีผึ้งสีผึ้งเรา
มค่ะ อ๋อ
นะเป็นผงว่านเมตตา
อื้อฮือ
108นะครับแล้วก็ผ่านการปลุกเสกมาเยอะ
ค่ะ
นะครับมีส่วนผสมของขุน สีผึ้งของขุนแผนเมื่อ
โอ้โฮ
100-200 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีของอาจารย์ประคอง ที่ฝั่งเข็มอ่ะ
อืมค่ะอาจารย์
ก็ มีหลายหลายมวลสารของอาจารย์มารวมกัน
ค่ะเทปหน้าจะได้ไหมคะอาจารย์
ได้วันนี้ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกอีกแล้ว
มาแล้ว ไวมากค่ะ
นะครับก็ สวัสดีปีใหม่ฝากความคิดถึงทุกคนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ
สมุนไพรชาใบขู่ค่ะ
ครับสมุนไพรไทยเบาหวานความดันไขมันของท่านจะถูกขจัดออกไป
ดัน
0890565991 0804544262 นะครับแล้วก็ส่วนตัวอาจารย์นะครับก็เขาเรียกว่าอาหารเสริมวรภพนะครับสารสกัดจากใบแป๊ะกวยและเปลือกองุ่นนะครับเขาเรียกว่าการดีท็อกร่างกายของตัวเองเมื่อร่างกายขับสิ่งไม่ดีเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆออกแล้วนะครับร่างกายก็จะสู่สมดุลเองนะครับสนใจนะครับโทรหาเบอร์อาจารย์ธาดา
ค่ะ ค่ะ
0875917888 ขอย้ำนะครับน้ำมันว่านนะครับทำมา200 ขวดนะครับจะหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เหลือหลักสิบนะคะ
อยู่ที่ศูนย์พระเครื่องพรปู่เจ้าหรือโทรมาหาอาจารย์ธาดาวิธีใช้มีเป็นโพยให้เลยเต็มๆนะครับแล้วก็มีพระองค์พระพิฆเนศนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำมันว่านนะครับ500 บาทนะครับตามศูนย์พระเครื่องพรปู่เจ้าอยู่ในมอองค์นี้999
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะตอนนี้เหลือ4องค์ค่ะโอปอเก็บไว้องค์หนึ่ง
ครับผม นะอันก็คือพระพิฆเนศทำจากเนื้อ หินควอตซ์หรือหินเขี้ยวแข้วหนุมานนะครับองค์เล็ก499นะครับบูชาได้นะอาจารย์ธาดาตรงนี้นะครับแล้วสีพึ่งเดี๋ยวจะเอามาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมติดตามหนังสืออาทิตย์อิทธิฤทธิพระเกจิเดือนมกราคมนี้นะครับท่านจะได้พบผมและรู้จักผมกันเต็มๆโอ้เหนื่อย
หินคอส ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ต้องไปเอาอะไรสมุนไพรใบขู่ชาใบขู่มาดื่มซะแล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ 2557 ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีนะครับอย่าลืมมีสตินะครับเมื่อมีสติไม่ประมาทนะสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ